แรกกับวันนี้รู้สึกต่างกันยังไงเจ้าคะ
วันนี้รู้สึกสนุก วันแรกรู้สึกเศร้า
วันแรกรู้สึกเศร้านะคะวันนี้วันนี้รู้สึกสนุกแล้วท่านท่านอยากจะอวยพรอะไรให้อาม่าให้คุณยายให้ให้คุณแม่คุณพ่อไหมคะ
ขอให้หม่ามี๊ป๊าป๊า แล้วก็คุณตาคุณยายอาม่าอากงมีความสุข
แล้วแล้วแล้วคิดยังไงกับกับตนเองเจ้าคะการอยู่ที่นี่ได้เรียนรู้อะไรบ้างเจ้าคะ
การทำสมาธิ
สาธุแล้วท่านสวดมนต์อะไรบ้างได้ไหมเจ้าคะนิดนึงให้ฟังอะไรก็ได้เจ้าค่ะและเป็นพรให้ที่บ้านให้น้องด้วยใช่ไหมคะ
นะโม
เจ้าค่ะโอเคดังๆนะเจ้าค่ะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
สาธุท่านคิดว่าท่านจะอยู่ได้อีกกี่วันเจ้าคะวันนี้วันที่สี่แล้วนะตั้งความหมายความตั้งปณิธานของตัวเองว่าเอาอีกกี่วันดีเจ้าคะทำวันต่อวันหรือยังไงดีเจ้าคะ
ถึงวันอาทิตย์
ค่ะถึงวันอาทิตย์ได้เลยถึงวันอาทิตย์นะคะโอเคโอ้โหถึงวันอาทิตย์นี้เท่ากับกี่วันแล้วคะ
เจ็ดวัน
เจ็ดวันสาธุใช่ไหมเดิมจะอยู่สามวันเนี่ยตั้งมาอยู่ถึงเจ็ดวันสาธุโยมคุณยายขออวยพรให้ท่านได้อยู่ถึงครบแล้วลาสิกขาบทพร้อมเพื่อนๆนะเจ้าค่ะนะอย่าไม่ต้องไปกังวลเอาเจ็ดวันให้ได้ก่อนเอาทีละก้าวนะเจ้าค่ะสาธุบอกเจริญพรโยมคุณยายโยมอาจารย์เปิ้ล
เจริญพรโยม คุณยายโยมอาจารย์เปิ้ล
สาธุกราบขอบพระคุณเจ้าค่ะ
สิบแล้วก็สิบสิบแล้วก็สิบสาม